สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่องC2Kunครับ วันนี้เราก็จะมาเมาส์ข่าวรถเหล็กกันหน่อยนะโอ้โหหลายวันที่ผ่านมานะมีข่าววงการรถเหล็กโอ้มาจอเร็ตนะ ข่าวเยอะแยะมากมายอะมาดูข่าวแรกนะ สักเมื่อวานนี้นะมันมีภาพหลุดนะสมาชิกใน Facebook เขาโพสต์ภาพรถอยู่เซตหนึ่งนะนั่นคือเซตของรถเหล็กที่จะวางขายในช่วงสงกรานต์โอ้โห ยังแจ่มมากนะตรงแพ็คมันก็จะเขียนว่าอะไรเนี่ยดูภาพประกอบครับสงกรานต์ Festival โอ้โห มันมีอยู่ 3 แบบนะก็เป็น Ford Raptor นะคันสีส้มๆ Volkswagen Beetle หรือว่ารถเต่านะคันสีส้มๆแล้วก็จะเป็นรถตู้ที่1คันออกสีน้ำเงินนะโอ้โหทางซิมบัตทอยก็เลยต้องออกมาประกาศว่ารถเหล็กที่จะวางขายในช่วงสงกรานต์ก็เป็นเซ็ต สงกรานต์นี่แหละนะราคาก็จะอยู่ที่179 บาทนะก็น่าจะทยอยลงแล้วล่ะนะพอใกล้สงกรานต์แล้วก็วางขายเลยพี่คิดว่าแจ่มมากครับเซตนี้น่าเก็บมากครับทุกคนนะมีข้อความภาษาไทยบนตัวรถด้วยนะนี่ดูตามภาพประกอบนี้นะ น่าเก็บครับเซตนี้เซตสงกรานต์เดี๋ยวเราเตรียมตังค์ไว้จัดกันครับ3แบบนี้เลยครับนะอีกข่าวหนึ่งนะมันเป็นงานมีงานมอเตอร์โชว์ครับช่วงนี้อยู่ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะทางรถเหล็กมาจอเร็ตหรือว่าซิมมาถอยเขาก็ไปเปิดบูธด้วย ในบูธนั้นก็จะมีอะไรอ่ะมีแข่งรางใช่ไหมมีแข่งโมรถอีกอันนึงที่มีคือมี Build Your Car Shop ครับทุกคน เราไปสร้างรถของเราเองแต่ก่อนบูธ Build Your Car Shop มันอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนี่ยกฟิวเจอร์พาร์ครังสิตมาไว้ที่เมืองทองนะเขาบอกมีรถให้เราสร้างด้วยตัวเราเองอยู่9แบบนะก็คือ9แบบ4แบบจะเป็น Benz AMG เดิมที่เคยมี4แบบนะแล้วก็มี Porsche 934 อยู่2แบบมี1แบบมาใหม่แล้วก็ที่มาใหม่แบบที่มาใหม่เลยก็คือรถเต่าครับทุกคนมีรถเต่ามาใหม่3แบบนะนี่ตามภาพนี้เลยก็จะมีเต่าออกลายสีชมพูลายดอกใช่ไหมครับแล้วก็เต่าสีฟ้าเซิร์ฟนะเต่าเซิร์ฟ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็เป็นเต่าเบอร์64สีออกเงินเงินอยู่ที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งที่42เมืองทองธานีใครอยู่แถวๆนั้นแวะไปดูได้นะไป Build Your Car Shop ทำรถเหล็กแจ่มๆที่เราชอบออกมาได้เลยนะแล้วก็ จากมอเตอร์โชว์นะมันมี คนมาโพสต์นะสมาชิกท่านหนึ่งมาโพสต์เป็นภาพของ รถเหล็กมอเตอร์โชว์นะในภาพจะเป็นอะไรเป็นนิสสัน GTR Nismo GT3 โอ้ คันสีขาวครับเนี่ยคันนี้เลยนะเอามาเป็นรถที่ระลึกงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 42 ปี 2021 นะโอ้โหนะใครอยากได้นี่สงสัยจะต้องไปซื้อในงาน หรือไม่ก็รอทางซิมบ้าทอยประกาศจองทางออนไลน์นะปีที่แล้วเนี่ยก็เป็นเบนซ์สีเขียวใช่ไหมครับทุกคนคันละ250 บาทนะส่วนนิสสัน GTR Nismo เนี่ย น่าจะราคาไม่ต่างกันมากนะครับรอจองกันเลยทุกคนนะพี่กิตก็รออยู่เหมือนกันนะจะได้เอามาเข้าเซตของ Nissan GTR Nismo แล้วครับโอ้โหนะงานมอเตอร์โชว์ทั้งทีนะมีแต่ของจำๆใครอยู่แถวนั้นอย่าลืมแวะไปนะวันนี้พี่กิตก็มาแจ้งข่าวให้ฟังคร่าวๆนะครับอย่าลืมนะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่องC2Kunนะครับวันนี้มาเมาส์ข่าวแค่นี้ครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับทุกคนครับสวัสดีครับ